สวัสดีค่ะ คลิปนี้สอนทำสร้อยข้อมือนะคะ ใช้คริสตัลของชวาลอฟกี้นะคะ อันนี้ สีม่วงอ่อนเข้มสลับกันนะคะ คริสตัลเราใช้สองไซส์นะคะ มีสี่มิลกับสามมิลนะคะ สีขาวจะเป็นสามมิลค่ะ ลูกปัดสองมิลค่ะ ตะขออันนี้เราใช้เป็นตะขอกระดุมนะคะ แล้วก็เอ็นใช้เบอร์ยี่สิบห้าค่ะ ความยาวก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะ เอ็นแบบไม่ยืดนะคะ ดึงเอ็นมาหนึ่งเส้นค่ะ ถือไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเม็ดเล็กห้าเม็ดค่ะ เม็ดใหญ่หนึ่งเม็ด แล้วก็ส่วนที่เม็ดใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปทางซ้าย ใส่เม็ดใหญ่สองเม็ดนะคะ เม็ดสีเข้มสองเม็ด ทางขวาใส่สีขาวสามมิลหนึ่งเม็ด แล้วก็สวนกันลงมานะคะ ต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ ซ้ายสองขวาหนึ่งสวนกันค่ะ ใส่สีให้ถูกนะคะ ฝั่งซ้ายใส่ม่วงเราก็ใส่ฝั่งซ้าย ขวาเป็นสีขาวเราก็ใส่ขวานะคะ ซ้ายสองขวาหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ ใส่สีเหมือนกันค่ะ สวนลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ถึงตรงนี้เรานับเม็ดสีขาวได้ห้าเม็ด พอสีขาวได้ห้าเม็ด เราจะเปลี่ยนฝั่งนะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีขาวให้ไปอยู่ฝั่งซ้ายละ ตอนนี้ใส่สีตามวิดีโอก่อนนะคะ สังเกตว่าขาวจะมาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ต่อไปขวาใส่เม็ดสีม่วง ซ้ายใส่ขาวม่วง สวนที่สีม่วงลงมาค่ะ เทคนิคคือเราต้องใส่สีให้ตรงนะคะ ใส่ให้ถูกฝั่ง ใส่ให้ถูกสีนะคะ แล้วก็ใส่ให้ครบเม็ดนะคะ ฝั่งขวาเป็นสีม่วงหนึ่งเม็ด ฝั่งซ้ายเป็นขาวม่วง เราก็ใส่ตามวิดีโอนะคะ ถ้าใส่ตามวิดีโอจะไม่หลงแน่นอนค่ะ ลายก็จะออกมาเหมือนในวิดีโอเลยค่ะ พอฝั่งซ้ายสีขาวครบห้าเม็ดค่ะ เราก็จะย้ายให้สีขาวมาอยู่ฝั่งขวา เพราะว่าลายมันเหมือนโค้งสลับไปมานะคะ สีขาวจะมาอยู่ฝั่งขวาละทีนี้ ซ้ายใส่สองเม็ดม่วงเข้ม ขวาใส่สีขาวเม็ดเล็ก สวนลงมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ซ้ายใส่สีม่วงเข้ม สังเกตไหมคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ต่อไปเราจะย้ายสีขาวมาอยู่ฝั่งซ้ายอีกละ เพราะว่ามันจะโค้งมาฝั่งซ้ายแทนละทีนี้ พอทำสีขาวครบห้าเม็ด เราจะย้ายฝั่งนะคะ ย้ายไปย้ายมามันก็จะโค้งไปโค้งมาสลับสีนะคะ พอขวาสีขาวครบห้าเม็ด เราก็ย้ายฝั่ง อ่า ตอนนี้ย้ายมาทางซ้ายละ สีขาวมาอยู่ทางซ้าย พอสีขาวทางซ้ายครบห้าเม็ด เราก็ย้ายฝั่งอีก เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ วัดกับข้อมือเราก่อนนะคะ ถ้าพอดีกับข้อมือแล้ว ต่อไปเราจะใส่เม็ดเล็ก ห้าเม็ดนะคะ ขนาดสองมิลค่ะ แล้วก็มัดนะคะ มัดแน่นๆค่ะ เสร็จแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นนะคะ ร้อยซิกแซกไปมาค่ะ ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นนะคะ ก็ใส่ตะขอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายค่ะ ลายนี้ก็ทำง่ายนะคะ แล้วก็สวยมากๆค่ะ ถ้าเป็นคริสตัลของชวาจะสวยมาก จะเล่นไฟวิ่งๆเลยนะคะ คริสตัลมันมีหลายแบบนะคะ คลิปหน้าจะมาแนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ